バトルするポケモンを
สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ
選んでね。
ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ OverBoot ในวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นลิซาดอนนะครับ ซึ่งจะมาฉากกับโนไม้เช่นเคยครับผม แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นตัวอะไรนะครับและเซตที่ผมจะใช้นะครับก็คือเซตของ
サポートセットを決めるのって悩むのさ。楽しんでいきましょう。
สุทาจะแล้วก็ลาปาสนั่นเองทำไมเลือกเซตนี้ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับว่าช่วยเล่นเซต support ตัวอื่นได้ไหม เพราะว่า เป็นเซตที่ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ แล้วก็มีคนเสนอว่าให้เล่นเซตนี้นั่นเอง มาผมจะเล่นให้ดูนะครับ มาเจอกับโนไม้ครับ ดูครับว่าโนไม้เล่นตัวอะไรครับ โอ้โห โนไม้เลือกกาเบียสออกมาครับ คราวนี้เป็นศึกมังกรครับ ระหว่างมังกรครับ ของเราเป็นมังกรร่างเมก้านะ <laughs> ใครจะว่าลิซาดอนไม่ใช่มังกรก็ต้องรอร่างเมก้าก่อนนะครับ ถึงจะพูดได้เต็มปาก <laughs> มา เราเจอกาเบียสกันหรือยังวะ รู้สึกว่าผมยังไม่เคยเจอกาเบียสของโนไม้มาก่อนเลยนะ ตั้งแต่ออกคลิปมา
どっちのサポートでいく？
น่าจะใช่นะ มา
私はいつも
งั้นผมจะเลือกใช้สุธาจะก่อนละกันนะครับ
感覚で決めてるけどね。
เนื่องจากว่ามัน cooldown ได้ไวมาก ส่วนลาปาสนี้เอาไว้ใช้ตอนหลังๆละกันนะครับ เริ่มกันเลยครับ
相手の方がランク上だけど
วิ่งก่อนครับ Flamethrower ก็โอ้โห โดนควงกลับมาครับ
頑張っていこう。
อย่างนี้ พี่แกพุ่งมาตรงๆเลยครับ ผมก็นึกว่าเขาจะดูเชิงครับ ไม่ดูเชิงครับ พุ่งกระแทกเข้าไปครับ อะไรจากเคาน์เตอร์ นี่ต่อยยานไฟพันครับ นี่เนี่ย โอ้หวังฟาดไม่ได้ครับ โดน Earthquake ครับ Earthquake ไม่สำเร็จครับ นี่พุ่งขึ้นครับ แล้วก็ Flare Blitz เข้าไป
てき てるよ。
Flare Blitz ไม่โดนครับ นี่เนี่ย แล้วก็ Dragon Claw ครับ หางฟาดแล้วก็ Dragon Claw ครับ Flamethrower เข้าไปครับนิ้วไฟไป
サポートゲージが溜まったよ。
แล้วก็หม่งเข้าไปครับ
証明ゲージはまだ半分か。
โอ้หางฟาดไม่ได้ครับ โดนท่า Stone Edge ครับ
これ以上ダメージを受けるのはまずいよ。
เป็นท่าเคาน์เตอร์ของ กาเบียนั่นเองนะฮะ เราใช้สุธาจาครับ ออกมาครับ ใช้ท่า Leaf Tornado ครับ กาเบียใช้เฮสซิเลียครับ เอาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับน่าไฟพันเข้าไปครับ แล้วก็ Air Slash ครับ เรียบร้อยครับ นำไปก่อนครับ 1-0
今のバトルは面白かったよ。
เอาละคราวนี้เราก็จะเลือกสุธาจะอีกรอบหนึ่งนะครับ
次も期待していい？
เพราะว่า ผมว่ามันยังมีประโยชน์อยู่
さあ、
โนมายัง
頑張っていこう。
สุดเดิมเลย โดนควงข้างบนอีกแล้ว อะไร นี่นะต่อยยานไฟพัน โอ้โห โดนสวนกลับมาด้วยจับครับ
クリティカル。
โดนแบบ critical hit ด้วยครับเพราะว่าเพิ่งไฟพันเสร็จนะครับ
相手もやるね。
ไฟพันเป็นรูปแบบเคาน์เตอร์ครับนี่นะอะไรโอ้โหกำลังจะ
証明ゲージマックス。
Flamethrower ครับ
ちょっと危険だけど、
โดนคีบตีไปจังๆครับ อะไร Earthquake กันได้ครับ
私だったらここは攻めるね。
ไฟพันไม่โดนครับ Air Slash เข้าไปครับ แล้วก็ Seismic Toss ครับ นี่ทุ่มโล่ครับเตะยันลงมา เอาหางฟาดครับ แล้วก็ Dragon Claw ครับ โอ้โหเขาเรียกเลยชิลังมายิง Blue Flare ครับ โดนเข้าไปเต็มๆครับ
これ以上バッドステータスを受けちゃったみたい。
อะไร ควงอะไร นี่ไฟพันครับ Air Slash เขาแปลงเมกากาเบียครับ เราก็แปลงบ้างครับเมกาลิซดอนเอ็กครับ ไม่หางฟาดคนครับ โอ้โห นี่โดนเข้าไปเต็มๆครับอย่างนี้ ไม่น่าเลย พุ่งเข้าไปแบบตรงๆจังๆเลยครับนั่น โดนเข้าไปเต็มๆเลยครับ ถ้าเอาเลสแมชเชอร์ถ้าไม่ตายของเมกากาเบียครับ เอาละมาเราจะใช้ลาปาสกันบ้างนะฮะ มาดูกัน Final Round ครับ นี่ Flamethrower รู้แล้วนี่โดนมา2รอบแล้วนี่สวนได้เคาน์เตอร์ครับ ยังไงดูเทิงเหรอโอ้โหเมื่อกี้จาก Dragon Claw ครับโดนควงกลับมาครับนี่เนี่ยพุ่งกลับไปครับเอาดีต่างคนต่างพุ่งอะไรจะ Stone Edge โอ้จับไม่ถึงครับโดนสวนกลับมาครับ เป็นชุดเลย นี่แน่เคาน์เตอร์ครับ combo ต่อโอ้โหไม่ได้ครับแปรวิกเข้าไปครับกันได้พุ่งเข้ามาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับต่อยยัน เอ้ยเบรกไว้ก่อนครับ ไม่น่าเลยครับโดนตีปกติกลับมาครับนี่แน่ลาปาครับใช้ท่า Surf ครับโอ้โหโดนสวนกลับมาด้วยเคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์อย่างไกลครับ ขอใช้เคสเลียครับเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกจครับ ยังไงยังไงดิกเข้ามา cancel แล้วเตะเข้ามากันได้ครับต่อยไม่โดนครับนี่โอ้โหเขาเกือบจะ Earthquake ครับนี่จับครับ Flamethrower ครับ เหลือ90มาเริ่มพอๆกันแล้วครับ มาแปลเมกาลิซอนเอ็กครับตีเข้าไปชาร์จตี แล้วก็ใช้ท่าไม่ตายครับ Searing Blaze ครับโอ้โหโดนด้วยครับไม่นึกว่าเขาจะปล่อยการ์ดเรียบร้อยครับสำหรับเกมแรกครับเป็นเกมของเมกาลิซอนเอ็กครับ กาเบ้ของโนไม้ก็ดูแข็งเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเขาเล่นเดาใจผมถูกตลอดนี่ก็ชิบหายเหมือนกันนะ <laughs> มาครับมาต่อที่เกมที่2กันเลยครับ โอ้ด่านเดิมด้วยนะเนี่ย สำหรับสาย power ทั้งคู่นะครับเรื่องด่านไม่ใช่ปัญหาครับเราซัดกันจังๆเลย ไม่มีระยะกงระยะไกลนะฮะ
どっちのサポートで行く？私はいつも
เราจะเลือกสื่อทาจะเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่ามันใช้ได้ไวมากครับมาเริ่มกันเลยครับ
高い相手だね。
โอ้โหปามาทั้งคู่ครับไม่โดนครับนี่ยิงไฟไปโดนนะครับ นี่ Flamethrower ครับนี่เคาน์เตอร์หลุดครับ โอ้โหจะหางฟาดไม่ได้ครับโอ้โหโดนสวนกลับมาตีด้านหลังครับเป็น combo ครับแล้วก็ดิกซ้ำอีกทีนึงโอ้โหโดนจะตีครับเขารอ Stone Edge เลยครับโดนเข้าไปเต็มๆครับแล้วก็ควงอาติดวอลอีก
よし、仕切り直したね。
อะไรจะตีปกติไม่ได้โอ้โห เคาน์เตอร์แตกครับนี่ไฟพังเข้าไป Air Slash ต่อยทีนึงไม่ถึงครับ อดเลยโอ้โหกำลังเคาน์เตอร์เสร็จโดนควงกลับมาครับโอ้โหเฮ้ยพอ เหลือ15ครับซื้อท่าจากออกมาครับนี่ จับครับเดาถูกครับ Seismic Toss ครับ ทุ่มลงไป พุ่งลงมารอต่อครับแล้วก็ Seismic Toss รอบนึงโอ้โหสำเร็จครับ ไม่นึกว่าเขาจะ เคาน์เตอร์ครับเขาคิดว่าเราจะตีครับแต่ไม่ครับเราจะจับครับ <laughs> เรียบร้อยครับ 1-0 ครับ ไม่นึกว่าจะเดาถูกขนาดนี้ครับมาเราเลือกซึทาจาเหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่าซึทาจาเนี่ยเป็นโปเกมอนที่เรียกออกมาแล้วเนี่ยจะมี armor ครับโอ้โหสูตรเดิมครับโดนโคงอยู่แล้วครับ โดนนี่จะจับเหรอนี่พุ่งขึ้นมาแล้วเตะลงมา Earthquake เหรอนี่สวนได้เคาน์เตอร์กลับไป ยังไงหางฟาดโอ้โห แล้วก็ตามด้วย Dragon Claw ครับ พวงเหรอกันได้ครับ Flamethrower ก็กันได้เหรอ นี่เลยโอ้โหไม่นาฬิกาอากาศครับ
気をつけてね。
มา เขาใช้เลชิลัมครับยิง Blue Flare มาครับน่าจะกันได้นะ กำลังตีพอดีครับ โดนเข้าไปเต็มๆครับโดนอาติด wall ครับด้วย Dragon Claw เกือบโดนแล้วครับ อะไรนี่แน่ตัวนี้เคาน์เตอร์ Flamethrower ครับ กาเบียสยังไงกาเบียส กาเบียสเข้ามาสิ โอ้โหพี่แกตีทีนึงแล้วก็ Earthquake ครับเป็น combo แล้วครับอย่างนี้ ยังครับยังอยู่ครับเรือจ่าครับออกมาครับมี armor ครับแล้วก็ combo ต่อครับหางฟาดโอ้โหไม่ได้ครับอด Dragon Claw ครับไป Mega ลิซอนเอ็กครับเขาก็ไป Mega กาเบียสครับยังไงครับนี่เลยจะเล่นสงครามอากาศแล้วโอ้โหชิบหายครับ Dragon Claw มาเรียบร้อยครับ ไม่น่าเลย1เท่าแล้ว
次がファイナルラウンド。
ตะกี้เราน่าจะใช้ถ้าไม่ตายไปเลยนะแบบอย่างน้อยก็น่าจะโดนบ้างแหละ มาเลิกกันครับ final round รอบสุดท้ายครับ
頑張っていこう。
เกมนี้กาเบียสจะตีตื้นได้หรือเปล่านี่สวนด้วยเคาน์เตอร์ครับ หางฟาด Dragon Claw โอ้โหโดนเคาน์เตอร์สวนกลับมาครับตัดล่างนี่หางฟาด Dragon Claw นี่แล้วก็ไฟวิ่งเข้าไปครับโอ้โหไม่เจาะไม่เข้าครับโดน Stone Edge กลับมาครับ พี่แกงัดขึ้นครับทำ combo ต่อแล้วก็ตัดลำตัวครับติด wall เด้งกลับมาอีก เขาปล่อยไฟออกมาครับยังไงไม่ได้นี่เลยมงเข้าไป ไปครับเมกาลิซอนเอ็กครับหางฟาดได้ไหมได้ไหม ขอใช้คิสซิเลียก็เพิ่มเลยครับ ตัดล่างสำเร็จครับแล้วก็ไซส์วิกทอนครับรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นนี่แน่ต่อด้วยเซลินเบสครับ โดนเข้าไปเต็มๆตายไหมครับ ไม่ตายครับเหลือ33ยิงลูกไฟไปยิงอีกลูกหนึ่งยิงอีกลูกหนึ่งโอ้โหโดนสวนกลับมาด้วยคีบครับ เราใช้สุดจ่าออกมาครับ ได้อยู่ครับ
好きなポケモンでバトルするのが一番。
กาเบียสเหลือ 1 โอ้โหกาเบียสไม่ยอมแพ้ครับเลือดเพิ่มมาอีก40แล้วก็แปลไม่กล้ากาเบียสอีกโอ้โหไม่จบเหรอนี่เลยจับเลยครับ Flamethrower ครับเรียบร้อยครับแปลไม่กล้าก็ไม่ช่วยครับ สำหรับเกมนี้นะฮะลิซาดอนก็เป็นฝ่ายชนะกาเบียสนั่นเองโอ้ ผมนึกว่าจะเป็นศึกที่แบบจะยาวนานกว่านี้นะแต่ว่าเป็นเกมที่จบไวมากๆก็คือต่างคนต่างตีหนักมากๆครับเป็นสาย power ทั้งคู่
私のおかげ。
ผมก็ชอบนะมังกรปะทะมังกรเนี่ย <laughs> ดูแบบหนักหน่วงดีใครที่ชื่นชอบลิซาดอนแล้วก็กาเบียสนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ